โดเรมอนมาแล้วครับ
โดเรมอนตอนการเงินบ้านโนบิกำลังวิกฤต
มันไม่มีหรอกนะคะ
พ่อจำได้ว่าเก็บไว้ในนี้นี่นะ
แต่ในนี้มันไม่มีนะ
แปลกจังเลยฮะ
ไม่มีหรอกค่ะ
ในกระเป๋านี่ก็ไม่มีอะ
แม่ถึงบอกไงล่ะ ว่าเวลาถอนเงินออกจากธนาคารแล้วให้ตรงกลับบ้านทันทีนะ
เรื่องนั้นมันก็จริงหรอกแต่พอถูกหัวหน้ามาชวนเข้าพ่อก็ปฏิเสธได้ยังไงล่ะ
มีอะไรเหรอฮะ เอ๊ะ เมื่อคืนเมาก็เลยทำกระเป๋าสตางค์หล่น
ก็แม่ให้พ่อเขาไปถอนเงินมาน่ะค่าใช้จ่ายสำหรับเดือนนี้ทั้งเดือนเลย
ในกระเป๋านี่ก็ไม่มีอะ
แม่ถึงบอกไงล่ะ ว่าเวลาถอนเงินออกจากธนาคารแล้วให้ตรงกลับบ้านทันทีนะ
เรื่องนั้นมันก็จริงหรอกแต่พอถูกหัวหน้ามาชวนเข้าพ่อก็ปฏิเสธได้ยังไงล่ะ
มีอะไรเหรอฮะ เอ๊ะ เมื่อคืนเมาก็เลยทำกระเป๋าสตางค์หล่น
ก็แม่ให้พ่อเขาไปถอนเงินมาน่ะค่าใช้จ่ายสำหรับเดือนนี้ทั้งเดือนเลย
อะไรเนี่ยแบบนี้ไม่ตลกนะ
เอ้ยแล้วว่าเดือนนี้จะทำยังไงกันเราจะอยู่ยังไงครับ
เป็นเด็กไม่ต้องไปเป็นห่วงอะไรหรอกนะ
อันดับแรกก็คือหักค่าขนม
เอ๊ะ จริงด้วย เมื่อคืนนี้พ่อจำได้ครับคล้ายๆคราวว่าฝากเงินไว้กับลูกๆน่ะ
อย่าพูดอะไรแปลกๆแบบนั้นสิครับ
นี่พ่อพูดจริงๆนะ
พ่อจ๊ะ
อย่า
ไปโยนความผิดให้ลูกๆทำแบบนี้มันไม่งามเลยนะ
เนื้อนั่นสินะ
เฮ้ย แล้วเมื่อคืนไปทำอะไรมาบ้างล่ะ
เอ๊ะ
นึกสิ
ก่อนอื่นประมาณ สองทุ่มครึ่ง ก็ไปดื่มที่ร้านโอเด้งใต้ทางรถไฟอ่ะเอ๊ะ คือคนมันเมาจำไม่ได้เลยอ่ะ
อ๋อ
อย่างไงตอนนี้ไปแจ้งตำรวจก่อนก็แล้วกัน
ถ้ายังไงก็ลองถามหัวหน้าดูหน่อยก็แล้วกันนะคะ
กลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วไง ถ้าเป็นแบบนี้นะเดือนนี้อดค่าขนมแน่
เฮ้ยจะซื้อโดรายากิก็ไม่ได้
เอ้ย ฮะ ลองตามรอยพ่อเมื่อคืนดูดีกว่า
ฮะ
ถ้าทำแบบนั้นก็คงจะรู้ว่าตกที่ไหนยังไง
ฮะได้น่ะสินะนั่ง time machine กลับไปกันดีกว่า
ฮ่าฮ่า
ไปเลย
เมื่อคืนนี้เวลา สองทุ่มครึ่ง
สถานที่คือใต้ทางรถไฟ
นะ
ฮะเอ๊ะ
อ๋อนั่นไงร้านนั้น
อ๋อยังว่างอยู่นี่ ตอนนี้ดูเหมือนจะยังมาไม่ถึงนะมั้ง
อืม
ไม่เห็นเป็นไรเลยนะโนบิ
นะ
เอออ๋อ
คุง
ไม่ครับไม่ครับ
ฮะ
อ่าเออ
พ่อนี่นะ
ฮะ
จะแย่แล้ว
เออจะเฉย
คือผมมีธุระเยอะแยะนะครับหัวหน้าคือนี่ไม่เหมาะจริงๆนะครับนะขอร้องลาหัวหน้าครับยุ้ย
หน้าแก้วเดียวเองแค่แก้วเดียวค่อยกลับ
งั้นแค่แก้วเดียวจริงๆนะครับนะ
เออแก้วเดียวไปไปไป
โอ
ครับค้รับ
ย
เชิญเลยครับ
พ่อนี่แล้วก็
เชิญ
อืมดีมาก อ่ะไม่ต้องถามนะเอามาแก้วหนึ่งเหมือนเดิมอ่ะ
แล้ว แล้วอีกท่านจะรับอะไรดีล่ะครับขอแก้วเดียวนะแค่แก้วเดียวนะครับ เออ ดีแล้ว
ฮะ นั่นไง
อ๋อตอนนี้ยังมีซองเงินอยู่กับตัวเลยนะ โอ้ยหนาวแฮะหนาว
โอ้ยหนาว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 
ลมพัดเฮ้ยหนาวแฮะ
ทำไมแก้วเดียวมันถึงได้นานขนาดนี้นะเนี่ย
เออ
อ่า
มา แก้วเดียว
อ่าใช่
ร้องเพลงเฮฮากันใหญ่เลย
เอ้ยเฮ้ย
พ่อดื่มอยู่ก็เลยไม่รู้สึกหนาวอะดิ
เฮ้ยว่าทางเนี้ยมันหนาวมากหนาวสุดๆเวลาแบบนี้พวกเราจะต้องขยับร่างกายหน่อยนะเข้าใจไหมล่ะจะได้หายหนาว
ฮะ งั้นมาวิ่งมาราธอนกันหน่อยไหมล่ะ
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะเอาเหรออ่ะไป
จะ ตัวก่อน
เฮ้ย
วิ่งมาวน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 ออกกำลังวนวนเฮ้ยฮัจ้ะ
วิ่งรอบวงกลมนี่แหละอ่ะ
เอาวิ่งไปวิ่งไปวิ่งจ้าจ้าจ้าขอโทษนะขอโทษไม่ตั้งใจเฮ้ยไม่ต้องแยกเขี้ยวนะขอโทษ
วิ่งไม่ดูตาม้าตาเรือ
เจ้ยขอโทษครับขอโทษไอ้แล้วไงเล่ายังโมโหอีกตามอีก
โอ้ยอย่าตามมาเลย
ไม่ไหวไม่ไหวโอ้ยทำไมดวงมันซวยขนาดนี้
โอ้ยไม่ดูดินะ
โอ้ย เอ้ยไปแล้วลงมาลงมาโอ้ยซวยชะมัดเลยโดนหมาไล่กัดโอ้ย เฮ้ยอ่ะ จะเอาเอ้ยเอา
ฮะ
เฮ้ยเอาพวกคุณพ่อไปอยู่แล้วนี่นะ ถ้ากลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพก็ดีหรอกนะ
คงไปต่อร้านอื่นกันแน่เลย
เนอะเฮ้ย
เสียงนั้น
อ้าวโอ้ เสียงอะไรแว่วๆ
เดี๋ยวก่อน เจ้าหมาตัวเมื่อกี้มันไล่ใครอยู่ก็ไม่รู้อะ
นี่คุณทำตกอ่ะ
พ่อเนี่ยหายไปไหนของเขานะ
เฮ้ยถูกคุณหัวหน้าขอให้ดื่มเป็นเพื่อนแค่แก้วเดียวนี่นะ
อ๋อขอแก้วแก้วเดียวเท่านั้นนะ
เสียงมาจากทางนี้
ไหนดูสิเฮ้ยไอ้
อ๋อ
ไม่เห็นเป็นไรแล้วน่าแก้วเดียวเองนะครับ
เฮ้ย เออนี่เธอดื่มไปเยอะแล้วนะอะไรกันเนี่ย
น้อยแค่แก้วเดียวเองขอร้องนะหัวหน้า
เออ
ขอร้องนะครับเนี่ยนะแก
เออคือ
ขอแก้วนะ
อ้าวงั้นตกลงคนผิดไม่ใช่หัวหน้าสินะเนี่ยพ่อเราเองอ่ะ
พ่อต่างหากที่ผิด
นั่นสิ
ช้าจังเลยหนาวอ่ะโอ้ย
โอ้ย ไหนบอกว่าแก้วเดียวไงเล่าโอ้ย ฮะ
อ่า
โนบิคงเดี๋ยวเราไปต่ออีกร้านดีกว่า
อ่าแบบนี้ดื่มจนกว่าจะเช้าเลยดีกว่ามั้งครับเนี่ย
ใช่โนบิคงทำไมพื้นมันหมุนไปหมุนมาเนี่ยฮะหรือโยกเยกอะโยกเยก
วันหน้าครับกาลิเลโอบอกว่าตั้งนานแล้วว่าโลกหมุนรอบตัวเองยังไงล่ะครับ
อันเหรอเราถึงหมุนไป
โอ
นะโลก
ด้วย
้ยพ่อเนี่ย
หมุน
แบบเนี้ยทำให้ช็อกหน่อยถ้าจะดีนะ สถานีออกอากาศตามใจนึกไปถ่ายทอดภาพแม่ที่กำลังรออยู่ที่บ้านดีกว่านะ
อ่า
อาหาร ร้านไหนดีอะฮะ
ไม่ตกใจเลยเอานี่แน่เอานี่ไปเลย
ฮ่าเออเงอเออ
มัวทำอะไรกันอยู่เนี่ย บอกให้รีบๆกลับบ้านไงเล่า
ครับจะกลับแล้วครับจะกลับแล้ว
อ่ะ
<laughs> ไปละ
อ้าวจู่ๆเป็นอะไรไปเนี่ยโนบิคงมาจะไปไหนอ่ะ
ในที่สุดก็กลับบ้านได้ ตามไปดูดีกว่าว่ากระเป๋านั้นไม่ได้ตกตรงไหน
ไปแล้ววิ่งไปดูนะ
กลับมาแล้วแม่จ๋าพ่อกลับมาแล้วจ้ะ
เฮ้ย
นี่ตั้งสติหน่อยสิ ไปดื่มมาอีกแล้วใช่ไหม
เอ๊ะก็ไม่ได้ทำตกที่ไหนนี่นะ
นั่นน่ะดี ก็ตามดูมาตลอดอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่า
เงินก็จะต้องอยู่ในกระเป๋าใบนี้แน่
อะ
อ่ะลองเปิดดู
เจอเอ้ยไม่มีเฮ้ยไม่เห็นเอ้
ฮะ ไม่มีเหรอ
ยไม่มีนี่เฮ้ยตอนที่อยู่ในร้านโอเด้งยังมีอยู่เลยนี่นะไปทำตกตอนไหนกันแล้วเนี่ย เอ๊ะแปลกจริงแฮะก็เห็นแวบๆ
ก็ระหว่างที่พวกเราถูกหมาวิ่งไล่เหรอ
เอ๊ะหรือว่าที่ร้านไก่ย่างกันนะ
ไม่ใช่จากร้านนั้นถึงบ้านแน่ๆเลย ก็ดูอยู่ตลอดเวลานี่นา
ฮะถ้าเป็นแบบนี้นะใช้ทำให้ฉันกลับไปดูอีกรอบดีกว่านะ
จะไปรอตอนหนาวๆอีกเหรออุ้ยฉันไม่เอาแล้ว
คราวนี้น่ะจะไปหาพ่อแล้วก็รับฝากเงินเอาไว้เลยยังไงเล่าก่อนที่จะทำหายไงดีมาก
เออจริงด้วย
ฮ่า
ดีจังเลย ชอน
อ่า
นั่นไง
หืม เอ๊ะพวกเราไม่อยู่นี่
เอ๊ะเป็นหลังจากที่ถูกหมาไล่พอดีมั้ง
งั้นเหรอ
อื
<laughs> มาวันนี้รู้สึกดีจังเลยนะครับ
นั่นสินะ
อ้าวไงโนบิตะ
คือแม่บอกว่าถ้าพ่อจะไปดื่มจนเมาแล้วก็ให้ฝากเงินไว้ที่พวกผมอะฮะ
งั้นเหรอเหมือนแบบนี้ค่อยสบายใจหน่อยนะเชิญรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวพ่อหยิบเงินให้อยู่ไหนเจอแล้วฝากด้วยตอนนี้ก็ดื่มได้อย่างสบายใจละ
ฮ่าครับครับผมจัดการเองนะครับไม่ต้องห่วงครับ
ยังจะเดิมอีกเหรอฮะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกครับ <laughs> อันนี้เธอดึกดื่นป่านนี้มาทำอะไรข้างนอกเนี่ยฮะ
ฮะ
เดี๋ยวหายไม่มีอะไรแล้วครับไปแล้วครับไปเลย
อ้าว ไม่มีอะไรครับ อุ้ย
เฮ้ยเร็วเร็ววิ่ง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 เร็วเฮ้ยเจอ
จะเอาแล้วสิ
เร็ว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 หมาไล่กัดมาแล้วเร็วหมาวิ่งตามหมาวิ่งตามเร็วเร็ววิ่งหนีหมาเร็วเฮ้ยเร็วเร็ว
อย่าวิ่งมา อย่าตามมา
อ้าว
เร็วเร็วโอ้ยโอ้ยอยู่เฮ้ยเฮ้ย
เอาสอง เออ โอ้ โอ้โอ้โอ้นี่เธอทำตกอ่ะ
เร็ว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 ถึงแล้วถึงแล้วเข้าไปเลย
นี่เอ้ยหายไปไหนกันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยเลย
โอ้ย
โอ้ โดนหมาตามไล่กัด
เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไปหมดเลย
เฮ้ยเป็นงานใหญ่มากเลยเนี่ย
แต่ว่าก็ได้เงินกลับมาอย่างปลอดภัยนี่
เออใช่ใช่จึ๊บจ๊ะอะจื้อมือไม่มีซองซองอยู่ไหนเฮ้ยฮะเอ๊ะโอ้เอ้ยเฮ้ยไหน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 อยู่ไหนเราเฮ้ยไหนล่ะซองอะซอง
เอา
ไม่มีนี่ในกระเป๋าก็ไม่มีฮะ
นี่หรือว่า
เฮ้ย ไอ้อาปิ้งปอง
ปิงป่องที่ไหนเล่าแล้วนี่จะไปเพื่ออะไรกันล่ะเนี่ยแบบเนี้ยฮะ
จื๋ยเฮ้ย
จะทำยังไงดีอะ
เอ้ยเอ้ย
หาไม่เจอแบบนี้เงินค่าขนมก็หายไปหมดเลยสิ
เอ้ยเดี๋ยว โอ้ อยู่ไหนแล้วเฮ้ย
หาเจอแล้วเหรอคะ มีคนเอาไปฝากไว้ที่สถานีเหรอคะ
อืมก็ใช่นะแต่ว่าคนทำตกไม่ใช่พ่อสิ จากที่ถามตำรวจดูคนที่ทำตกน่ะจะเป็นโนบิตะกับโดเรมอนหรือไงเนี่ยนะ
เอ๊ะ
เนี่ยรู้สึกจะใช่อะนะสองคนนั้นน่ะอ่ะ
นี่หรือว่าถ้าไม่ได้เอาเงินมาฝากพวกเราแล้วก็
เงินก็คงจะไม่หายตั้งแต่แรกแล้วล่ะ
พอได้แล้วเลิกโทษลูกๆแบบนั้นสักทีเถอะค่ะ
ครับ <laughs> พอเถอะพอครับ
นั่นนะสิครับก็ได้เงินคืนมาอย่างปลอดภัยแล้วนี่น
เออ
อย่าทะเลาะกันเลยนะครับ
ะ ใช่
เอ๊ะอื
<laughs> ไม่ต้องคิดมากแล้วได้เงินแล้วล่ะครับ
ม
<laughs>
<laughs>